ดีจ้าทุกคนเดี๋ยวน้ำเพชรสบายดีเด้อจ้าทุกคนเด้อน้ำเพชรจะเอาน้ำเพชรจะมาดังไฟต้มตีนไก่เนาะทุกคนนะจะเราดังไฟอยู่กองล่างนะทุกคนน้ำเพชรไม่ได้ดังอยู่เทิงเฮือแล้วจ้าน้ำเพชรจะลงมาดังอยู่กองล่างอันนี้ก็คือเตาไฟที่น้ำเพชรนะจะดังต้มตีนไก่อันนี้ก็คือหม,ม้อนะทุกคนเดี๋ยวทำการดังเลยจ้า เดี๋ยวทำการดังไฟก่อนเด้อนี่เอาขืนมาก่อนไงไก่มันฮ้องแล้วขั้นตอนแรกก็เอาขืนมาก่อนอขั้นตอนแรกก็เอาขืนมาก่อนขั้นตอนแรกจะเอาขึนมาก่อนขั้นตอนแรกจะเอาขืนมาก่อน guys. Tamarung. ซึ่งซ่งโน้นนะก็คืออ่าแล้วไม่ไอ่าแล้วไม่าจ้ชายรับไปเลยมันจีนโชคที่อไอ้ตะกินด้ะตันที่คืเต็มไก่นะฮะทัว เนียกัางไฟเสร็จเป็นเพี่บเรียบร้อยนะทุกครัวไฟจุดติดไหมเนาะน้องรันน้องรันผ้ากินตั้มโมหุ่งและป่านเนี่ยต้มต้มติงต้มติงไก่ยังไม่เสร็จเลยต้มติงไก่ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ติดเลยให้มันติดก่อน แทงจิกก่อนข้างเลยข้างแล้วทาน้ำฝนจึงใส่ตินไก่